สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องอสังหา by Top อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าโครงการที่ผมมาดูวันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่พิเศษมากๆ เพราะเป็นโครงการเดียวของทางแสนสิรินะครับที่ได้วิวสนามกอล์ฟและเป็นโครงการที่ private มากๆ เพราะมีเพียงแค่ เจ็ดสิบ ครอบครัวเท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของวิวแบบนี้เลยครับ เศรษฐสิริกรุงเทพปทุมธานี สอง เป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรู สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก โดยบ้านที่พร้อมส่งมอบตอนนี้จะเริ่มด้วย Type Splendor ขนาด สามร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร มาพร้อม ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ ในราคาโปรโมชั่น สิบเก้า ล้านบาท สิ่งที่คุณจะได้รับจากการซื้อบ้านที่โครงการนี้ นอกจากจะได้บ้านที่ถูกต้องตามสเปค และวิวสนามกอล์ฟที่สวยงามแล้ว ยังได้รับบริการหลังการขายโดย Developer ชื่อดังอย่างแสนสิริ สถานที่ตั้งของตัวโครงการเองก็น่าสนใจเช่นกัน เพราะอยู่ติดถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ และถนน สามสี่ห้า และใกล้ทางด่วนอุดรลัทยา ด่านศรีสมานทำให้การเดินทางเข้าไปในเมืองชั้นในเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับท่านใดที่สนใจเข้าชมโครงการก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า หก แปด ศูนย์ ห้า สี่ แล้วพบกันนะครับ